ที่ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล
อ๋อครับผม
ก็เลยว่า
<laughs> ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
ก็คือไปใจเยอะกับ เซฟซีจะเป็นกับเนกาทีฟเนาะ มันก็มาใจอ่ะ อ๋อเหรอ เขาน่าจะคิด
นี่บาพบผู้ป่วยเพิ่มนะครับเนาะ
ตั้งแต่วันที่16นี้ได้5วันแล้วนี่เนาะมันละ นะครับเดี๋ยวท่านบอกไปในพื้นที่ของเดี๋ยวหู้แล้วเนาะว่า
ครับครับ ลักลอบ
นั่นนะ
ถ้าบัดนี้ได้สามรายหมอเขามาตายตั้งแต่เนาะ
เคสแรกนั่นที่ว่าไม่ได้มาโรงพยาบาล
ไม่ได้มา
นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปงนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ล่าสุดที่เรามีข้อมูลอยู่เนี่ย มีการวินิจฉัยเป็นโรคหูดับทั้งหมดอยู่8รายนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่รายที่9เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า เท่าที่สืบดูนี่ก็ มีลักษณะว่าไปซื้อหมูที่เดียวกันนะฮะ แล้วก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่า แหล่งแพร่เชื้อนี่จะเป็นที่เดียวกัน นะครับก็คือที่ เป็นเขียงหมูของหมู่บ้าน หมู่หนึ่งนะครับที่ตำบลงิมนี่นะฮะนะครับ ตอนนี้ เท่าที่ข้อมูลล่าสุดนี่ก็คือ เสียชีวิตไปแล้ว3 รายครับขอโทษนะเป็น3ราย แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงคำนี่2รายนะฮะ มีรายหนึ่งที่อาการ สาหัส นะครับ แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์เชียงรายอีก1คนนะครับแล้วขณะนี้รักษาที่โรงพยาบาลปงของเราแห่งนี้อยู่3คนนะฮะนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ8เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นเพศชายครับแล้วก็ มีเพศหญิง1คนนะฮะ แล้วก็สาเหตุก็คือกินดิบนะครับก็คือเป็นเนื้อหมูดิบนะฮะนะครับ ซึ่งบ้านเราก็จะนิยมกินลาบกินลู่กันอยู่แล้วนะฮะนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องควบคุมโรคให้โดยเร็วนะครับตอนนี้เรารู้แหล่งหมดแล้วนะครับสามารถที่จะควบคุมโรคได้แล้วนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ในเริ่มต้นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับในพื้นที่ของเราเลย
ข้อมูลที่เรามีอยู่นี่นะครับ รายแรกป่วยตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วคือตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนนะฮะ แล้วก็รายสุดท้ายที่ เกิดโรคนี่เมื่อวันที่ 16 นี่เองฮะ รายสุดท้ายที่มีอาการนี่นะฮะ
อืม
ก็คือในระยะประมาณ เกือบเดือนนี่นะครับมีมาเป็นระยะระยะนะครับตอนแรกเราก็ ไม่สามารถที่จะหาแหล่งได้นะครับตอนนี้เรารู้แล้วครับนะครับแล้วก็ทาง ปศุสัตว์แล้วก็ทาง พื้นที่ได้ดำเนินการควบคุมได้แล้วนะครับ ครับสิ่งแรกก็คือ เขียงหมูซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญนะครับอยากเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า จะต้องเป็นเขียงหมูที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็แหล่งของหมูที่นำมาชำแหละจะต้องเป็นหมูที่ได้รับ การอนุญาตจากปศุสัตว์ตามกฎหมายนะครับ ปัญหาตอนนี้ที่บ้านเราก็คือมีการ ลักลอบที่จะชำแหละหมูเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากปศุสัตว์จากเทศบาลนี่นะยังมีเยอะอยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ประชาชนของเราจะต้อง <coughs> เลิกกินดิบว่ากันอย่างนั้นเนาะซึ่งพฤติกรรมตรงนี้นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายนะครับโดยเฉพาะบ้านนอกนะครับประชาชนยังนิยมกินลาบกินลูกกันเยอะอยู่นะครับก็อยากจะแจ้งให้ทราบว่ามันเป็นอันตรายมากนะครับไม่เฉพาะหูดับนะครับโรคอย่างอื่นที่มากับ อาหารที่ไม่สุกนี่นะครับก็เป็นสาเหตุอีกหลายโรคนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนว่าพี่น้องว่า อยากให้เลิกกินดิบดีกว่านะครับ
เป็นยัง
เหลือเนาะ แล้วก็ น้องเกียรติ โอ้ขายแบบราคาอยู่กับเราอยู่บ้านเนาะ พอหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าบ้านเขานี่กลัวกับการกินหมูดิบครับ
ครับอันนี้ทางสาธารณสุขนะครับเนาะ ทางสาธารณสุขเพิ่นก็เร่งว่าเตือนมาแล้วว่าให้ประชาชนเขาบริโภคอาหารที่ว่ามันสุกๆอย่างเดียวนะครับ
อืม
ดิบๆนี่คือบ่ต้องบริโภคละเพราะว่ามีการตื่นตัวกัน
อืม อืม
มาดูแล้วครับแต่ก่อนมาก็ตื่นตัวอยู่ก็มีเป็นส่วนน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวมันเกิดเหตุอีกนะ
อืม อืม
แต่ทางสาธารณสุขก็เน้นนักอยู่แล้วนะครับ
แล้วที่ผ่านมานี่ในเรื่องของการกินหมูกินดิบอย่างในพื้นที่เขาเคยเกิดขึ้นก็ลักษณะจะ
ส่วนมากบ้านเฮานี่จะบ่เกิดนะครับเนาะจะบ่เกิดครับ
อืม
ส่วนมากจะเกิดที่อื่นแต่บางคนก็เน้นนักกันในเรื่องของการกินหมูเนี่ยนะครับ ว่า
อืม
บริโภคหมูดิบนี่บ่ให้บริโภคเนาะ
อืม ครับ
แต่ก็มีหลายบุคคลที่เพิ่นยังฝืนอยู่ก็มีอยู่นะครับ
หลังจากที่ฮู้ข่าวว่าเปิ้นกินหมูดิบเนี่ยแล้วเสียชีวิตกันเนี่ย เขาฮู้สึกจะได้ของ
โอ้ซื้อกัวเจ้า
อืม
บ่ใครกินละหมูนะ
อ่า
กินซุกกระจ่างตึงกัวเนาะ บ่ใครกินแล้วเดี๋ยวนี้กินปลากินไก่เอา
อืม กูเตียที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้ข่าวก็ในหมู่บ้านเขาว่ากินหมูกินอย่างแล้วก็เจ็บป่วยกันนะครับ
บ่มีเจ้า
ล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปจิมี
อืม
กำลังจะมีคนแรกเนี่ย
ล่ะ อ๋อ แล้วตอนนี้ในเรื่องของการกินหมูกินหยังก็เลยยังให้เจ้าบ้านกลัวก็
เจ้ากลัวกะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าหมูบ่ใครได้ขายละ เขากลัว
อืม
ขนมเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวอย่างเขาก็บ่ใครกินละเขากลัว
อืม
วันนั้นก็กลัวโควิดเดี๋ยวนี้กลัวหมูมา
<laughs>